เด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลกับช่วงเด็กยกน้ำรีวิว ซีซั่นรีวิว นิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ได้ปิดฉากลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นแชมป์เก่าหน้าเดิมจากฤดูกาลก่อน อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ยังคงแกร่งป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ ทั้งที่เป็นฝ่ายตามหลังรองจ่าฝูงทั้งฤดูกาลอย่างอาร์เซนอล ทางฝั่งแมนเชสเตอร์สีแดงอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สุขสมหวังกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าอีกครั้ง ในยุคของกุนซือใหม่อย่างเอริกเทนฮาก ส่วนรองแชมป์ในฤดูกาลนี้อย่างอาร์เซนอลก็ทำได้ดีมาตลอดทั้งฤดูกาลและมีข้อผิดพลาดเพียงเล็กน้อยที่จะเป็นประสบการณ์ให้ทัพปืนใหญ่กลับไปลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน แต่จะมีเพียงหนึ่งทีมที่สอดแทรกบรรดาบิ๊กทีมขึ้นมาและทำอันดับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ ยี่สิบ ปีของสโมสรได้อย่างน่าประทับใจ ทีมนั้นคือ นิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ด นับเป็นช่วงเวลาที่น่ายินดีกับชัยชนะของเอ็ดดี้ฮาวและพลพรรคสาลิกาดง หลังจากที่ทีมต้องพบกับช่วงเวลาแห่งการสิ้นหวังในฤดูกาลก่อนๆ ในการวนเวียนอยู่กับโซนตกชั้นและกลางตารางอยู่ล่ำไปในช่วงประธานสโมสรคนก่อนอย่างไมค์แอชลีย์ การเทคโอเวอร์สโมสรจากกลุ่มทุนเศรษฐีจากแดนซาอุดิอาระเบียที่ทำให้หลายทีมต้องอิจฉาและถูกจับตามองว่าพวกเขาจะทำผิดกฎการเงินหรือ Financial Fair Play หรือไม่ และพวกเขาสามารถลงสู่ตลาดนักเตะซื้อขายได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลแรกก่อนที่จะต่อยอดมาถึงฤดูกาลปัจจุบัน เครดิตทั้งหมดต้องยกให้อดีตกุนซือบอร์นมัธอย่างเอ็ดดี้ฮาวที่ถูกสบประมาทตั้งคำถามว่าจะพาทีมไปได้ไกลแค่ไหนในการคุมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทั้งที่ผลงานในการคุมบอร์นมัธที่ผ่านมาก็มีให้เห็นอยู่ แต่การคุมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในฤดูกาลที่สองของเจ้าตัว คือการพาทีมไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ และยังสามารถต่อกรบรรดาบิ๊กทีมหลายๆทีมได้เช่นกัน การได้เข้าชิงฟุตบอลถ้วยในรอบหลายปีที่ห่างหายจากสโมสรไปเป็นเวลานานอย่างคาราบาวคัพหรือลีกคัพนับตั้งแต่ซีซั่น หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดหก แม้สุดท้ายจะจบลงด้วยตำแหน่งรองแชมป์แต่ถือว่าผลงานในฤดูกาลที่สองของเอ็ดดี้ฮาวยังคงน่าประทับใจอย่างเกินคาดอยู่ดี การผสมผสานระหว่างผู้เล่นชุดเดิมและผู้เล่นชุดใหม่ที่เข้ามาถือว่าทำกันได้อย่างลงตัว เกมรับที่เหนียวแน่นกับแผงรับที่ดูเสียประตูยาก โดยทั้งฤดูกาลพวกเขาเสียไปแค่ สามสิบสาม ประตู เทียบเท่ากับทีมแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และเก็บชัยชนะได้ ยี่สิบเอ็ด เกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตลอดปีปฏิทิน สองพั พันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร เกมรุกที่น่าตื่นตาตื่นใจ หวังผลได้ตลอด คารัมวิลสัน อเล็กซานเดอร์ อิกซัก มิเกล อาเมรอน หรือแม้แต่อดีตกองหน้าค่าตัวเคยแพงมาก่อน อย่างโจลินตัน ที่ปรับตำแหน่งลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ ก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ และมีส่วนช่วยให้ทีมได้ประตูอยู่หลายครั้ง เกมน่าประทับใจของพวกเขาคงไม่พ้นเกมเอาชนะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ด้วยสกอร์ขาดลอย หก ประตูต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในบ้านของพวกเขา สอง ประตูต่อหนึ่ง หรือแม้แต่เกมเสมอทีมแชมป์เก่า อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในช่วงต้นฤดูกาลอย่างสุดมัน สาม ประตูต่อสาม การจบอันดับที่สี่ ในฤดูกาลนี้ก็สามารถการันตีได้เลยว่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ไม่ได้มีดีแค่เจ้าของสโมสร แต่เป็นหนึ่งในทีมที่น่าจับตามอง ที่น่าติดตาม และมีมนต์เสน่ห์ที่น่าหลงใหล เสียงเพลงแห่งแชมเปี้ยนส์ลีกจะดังก้องในสนามเซนต์เจมส์พาร์คของพวกเขาอย่างแน่นอนในฤดูกาลหน้า ต้องมาลุ้นกันว่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด จะสามารถผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้หรือไม่ ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์โดยเด็กยกน้ำลูกหนัง ซีซั่นรีวิว นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ขอบคุณทุกการสนับสนุน ทุกการกดไลค์ การเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนช่องเด็กยกน้ำลูกหนังกันต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กยกน้ำลูกหนัง อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ